มาถึงเรื่องราวของน้ำตกนะคะไม่ได้พาไปเที่ยวคุณไอรินแต่จะพาไปบอกว่าใครที่จะไปน้ำตกไซโยกน้อยเนี่ยนะคะระวังสะพานที่นั่นเพราะว่าสะพานที่นั่นนะคะมีอาการผุ
อ๋อ
ใครข้ามอาจจะพังได้เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยในเขตเทศบาลตำบลแถวนั้นก็เรียกร้องขอร้องบอกแล้วว่าให้มาซ่อมหน่อยนะคะเพราะเกรงว่าจะมีการผุพังจนถึงขั้นแบบสะพานนั้นหักลงมาได้นะคะแต่ว่าเรื่องต่างๆก็เงียบหายไปก็เลยมาแจ้งกับผู้สื่อข่าวนิวทีวีของเราให้ไปดูกันนะคะผู้สื่อข่าวนิวทีวีของเราก็เลยไปดูค่ะที่บ้านปากแซงหมู่
งอนแง่น
3 เขตเทศบาลตำบลน้ำตกไซโยกน้อยหลังได้รับแจ้งว่าสะพานแขวนข้ามแม่น้ำแควน้อยท่าเสาวังกระแจะชำรุดทรุดโทรมอย่างมากทำให้พระสงฆ์และชาวบ้านเดือดร้อนหนักดูสิ โอ้ดิฉัน
อันตราย
ไม่ไหวนะโดยพบว่าพื้นสะพานทำด้วยไม้วางปูเป็นทางยาวประมาณ 50 เมตรอยู่ในสภาพเก่าบางแผ่นเนี่ยชำรุผุพังหลุดออกเป็นช่องๆตลอดสะพานเลยนะคะไม่ใช่ทีเดียวดูสิคะ
อุ้ย โอ้โห
ส่วนลวดสลิงก็มีสภาพเก่าแตกปริหลุดออกเป็นเส้นเล็กเส้นน้อยแล้วโอ้ไม่ไหวนะ <laughs> ดิฉันก็ไม่อยากข้ามเหมือนกันนะคะคนขับเรือรับจ้างเล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังว่าสะพานนี้สร้างขึ้นตั้งแต่ปี
นี่มีพระบิณฑบาตด้วย
2528 แล้วล่ะแล้วก็ทรุดโทรมไปตามกาลเวลาเท่าที่จำได้ก็มีผู้ตกสะพานแล้วก็หลายคนนะคะอยากขอให้หน่วยงานที่รับผิดชอบรีบมาดำเนินการซ่อมแซมโดยเร็วค่ะและเมื่อผู้สื่อข่าวเราสอบถามไปยังนายกเทศบาลน้ำตกไซโยกน้อยก็ทราบว่าได้ทำเรื่องขอสนับสนุนงบประมาณการซ่อมบำรุงไปที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้ว2 ครั้งแต่ยังไม่ได้รับงบประมาณนะคะอบจ.นะคะ
เอ้า
สำหรับสะพานแห่งนี้ก็เป็นการใช้ร่วมกันระหว่างตำบลท่าเสาตำบลวังกระแจะไม่ว่าจะเป็นการซ่อมหรือสร้างใหม่เทศบาลก็ไม่สามารถจะแบกรับค่าใช้จ่ายได้ทั้งหมดก็เลยขอไปยังอบจ.ด้วย
อืม
ทางด้านองค์การบริหารตำบลวังกระแจะก็บอกไปว่าปรึกษากับอบจ.แล้วอบต.วังกระแจะปรึกษาอบจ.นะคะไม่มีการตอบรับกลับมาเช่นกันต้องรอให้เกิดโศกนาฏกรรมก่อนยังไงหรือเปล่าถึงต้องเกิดเรื่องนี้นะคะแหมมัน นะ
อ้าวก็วันนั้นจำได้ไหมว่าเราคุยกับท่านนายกอบท
อบจ. อบจ.
องค์การบริหารปกครองส่วนท้องถิ่น
ค่ะ
ท่านก็บอกว่างบส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นงบมาบูรณะมาดูโครงสร้างพื้นฐานอะไรให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ไง
ไหนอ่ะ แล้วไงอ่ะ
เออ ก็งบตั้งเยอะอะ
ขอไปชาติเศษแล้วอะ
2 ครั้งแล้วแล้วส่วนใหญ่เอาไปบูรณะที่ไหนอะเนี่ย
นะคะ นั่นน่ะสิคะ
นี่เป็นหน้าเป็นตานะเห็นนักท่องเที่ยวไหม
บูรณะเครื่องบิน